วันนี้พาคุณผู้ชมมาทานหมูทอดลูกชิ้นทอดนะครับที่ต้องบอกเลยว่าร้านนี้โอ้โหได้รับความนิยมมากๆเห็นเลยว่าภาพด้านหลังของผมเนี่ยลูกค้ายืนลุมซื้อกันเลยทีเดียวเขามีเคล็ดลับอะไรพิเศษยังไงวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ ป้าตาครับถามหน่อยโอ้ยเห็นยุ่งเป็นมือระวิงเลยวันนึงเนี่ยขายได้เยอะแค่ไหนครับ
ก็ประมาณพันกว่าไม้ค่ะ
พันกว่าไม้ต่อวันน่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้อันนี้คือเห็นทอดไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะ
แก๊สนี่ปิดบ้างไหมครับ
ไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลย
เพราะว่าเราให้ลูกค้าคืออุ่นอุ่นให้ร้อนตลอดเลยค่ะ
อืมเคล็ดลับความอร่อยเคล็ดลับความขายดีมันคืออะไรฮะ
คือว่าเราทำเอง
ครับ
ค่ะทำเองแล้วก็หมู ที่อร่อยก็คือมีหมูแล้วก็ไก่แล้วก็ปลาหมึกคือเราทำเองพวกมีกุ้งทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราหมักเองทำเอง
อ่าครับ อืม ครับ
แล้วขายมานานแล้วด้วย
อืมตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ก็จะรุ่นย่าเลยนะเพราะนี่ของย่านี่รุ่นที่สาม
ครับ ตอนตอนแรกที่ขายนี่ขายอะไรยังไงบ้างครับ
ขายมาหมูหมูอันดับหนึ่งเลยค่ะหมูอันดับหนึ่งแล้วก็รองลงมาคือไก่
ครับ อืม ครับ
ปีกไก่ทอดแล้วก็ตามด้วยปลาหมึกแล้วก็กุ้ง
อืม ครับ
ค่ะกุ้งทอดอ่าแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นกุ้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ทุกอย่างที่เราทอดเกือบทั้งหมดนี่คือเราชุบแป้งทอดก่อน
ใช่ค่ะชุบแป้งทอดเลยค่ะ
อืมทำไมต้องชุบแป้งทอดครับ
ก็คือ แบบโบราณไง
ครับ
แป้งก็โบราณนะไม่ใช่แป้งสมัยนี้เนี่ยแป้งของเก่าเลยทอดมานานทำมานานแล้วอะไรเงี้ยลูกค้าก็ติดใจเพราะว่าเราใช้หมักหมูเราหมัก
ครับ อ่า ครับ ครับ
เอ่อตอนนี้ขายหมูไม้ละเจ็ดบาท
โอ้ยราคาเจ็ดบาทไม่แพงเลย
ค่ะเจ็ดบาทแล้วก็ปีกไก่สิบสอง
ครับ อ๋อ
ค่ะปีกอร่อยนะปีกไก่อ่ะปีกไก่หมักลูกค้าก็ติดใจค่ะต้องชิม
ครับ แต่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งคือน่ากินมากๆน้ำจิ้ม
น้ำใช่ค่ะ
โอ้ยพิเศษยังไงบ้างครับ
น้ำจิ้มคือสูตรโบราณเหมือนกัน
ครับ
ค่ะน้ำจิ้มจะไม่มีไม่เหมือนใครก็คือเราจะใส่ถั่วป่นกับผักชี
อื
ค่ะของเนี้ย
ม ครับ ก็ดูน่ากินมากเลยก็คือมีสูตรเดียวน้ำจิ้มทานได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะจริงค่ะทานได้ทุกอย่างจริงๆลูกค้าเอาไปทานกับข้าวก็ได้นะ
<laughs> ครับ โอ้
ของขายเราต้องทำให้ดีแล้วมีคุณภาพนะลูกแล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะไปได้สวยเพราะว่าเราอะ
ครับ
จริงใจกับลูกค้า